สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมีหลวงปู่นะคะ หลวงปู่เกิดนะคะ แห่งวัดสะพานนะคะ แห่งวัดสะพานบ้านนา นครนายกนะคะ เป็นเหรียญแพ็คนะคะ เป็นเหรียญแพ็คกล่องนะ เป็นเหรียญแพ็คกล่องสามองค์นะคะ สามองค์นะคะ สามองค์สามแบบนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อของหลวงพ่อหลวงปู่เกิดนะ นะคะ มีกล่องให้เรียบร้อยนะคะ มีกล่องให้เรียบร้อย อันนี้ตั้งแต่ปี 2549 นะคะ ปี 2549 นะคะ อันนี้คุณยายไปเช่ามา เช่ามากับมือเลยนะคะ โอเค ตั้งแต่ปี 2549 นะคะ นะคะ อันนี้เป็นตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ นะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เกิดนะคะ เป็นพระที่มีบุญญาธิการมากนะคะ พระองค์นี้นะคะ นะคะ อายุท่านเยอะมากนะคะ ก่อนเสียชีวิตก็อายุเกือบ 100 ปีนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ คุณยายให้เช่านะคะ ให้เช่าชุดนี้นะคะ ชุดนี้ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาทนะคะ 0963968441 ค่ะ 0963968441 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ